เอาล่ะทุกคนวันนี้ผมจะมาสุ่ม kafka กันนะครับ โดย 100 โลกับที่สุ่มไปก่อนในนี้อีก 50 โลนะครับ ดูว่า kafka จะออกหรือเปล่า อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาเล่นเกมนี้เลยนะ มาเอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ขอให้ผมได้ คุณแม่ kafka นะ ทุกคนจะได้เห็นผมเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ ไปเลยอีก 10 โล ตัวสะท้อนแสง UV บอ ไม่สะท้อนแสงเกลือเสียดายเนี่ย ผมว่าผมซัดเต็มโลนั่นเลย นี่ครับเกลือคอนเอกเลย ไปต่ออีก10 โล 70แล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีการสะท้อนแสงใดๆทั้งสิ้น น่าจะเกลือนะครับเนี่ยโอ้โหเกลือจริงด้วย ไปครับอีก10 โลนึง น่าจะโลสุดท้ายแล้วโอเคใบสะท้อนแสงครับผม มาแล้วครับ80 โล ออกมาไหม สะท้อนแสงมาแต่ไกล ไกลโหเลยนี่ ดูการ์ดนะครับดูการ์ด ลุ้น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  อะไรอ่ะอ๋อเจ๊ผาด ถือว่าหลุด rate ได้โอเคอยู่ครับไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่70 โลครับผม โอ้โหขาไปสะท้อนแสงยังครับยัง อันนี้ยังไม่มาครับ อีก10 โล นี่ก็ยังเหมือนกัน ลีลาประเทศกีทา นี่ก็ยังครับผมการ์ดม่วงอยู่ ไป10 โล แสงไหมไม่สะท้อน โอ้โหเขาเรียกว่ามาครั้งแรกก็จุกคอเลยตอนนี้ นี่ครับ ไปอีก ไม่สะท้อนแสงไว้เฮ้ย รู้สึกว่าน่าจะครบโลเหมือนกันนะเนี่ย2 โลติดเลย80 80นะฮะ โอ้โห เกลือเกินในนั้นเลยนะครับเนี่ย ไปอีกครับผมอีก10 โล อันนี้ก็ไม่สะท้อนแสงนะครับ งานนี้ผมเกลือแน่นอน สัมผัสได้ โอ้โหอีก10 โลก็ไม่ได้เริ่มหน้าซีดแล้วครับตอนนี้ ไปอีก10 โล อีก10โลก็ไม่ออก ลีลาประเทศกีทา นี่ก็ไม่ออกนะครับ ตอนนี้สุบไปได้ครึ่งหลังแล้ว ครึ่งแรกผ่านไปครึ่งหลังตามมา โอเคตอนนี้เราได้เพิ่มอีก6ตัวนะครับแล้วก็ได้นี้ เป็นตัวที่7โอเคได้ประมาณ7ตัว เดี๋ยวขอเวลานอกนิดนึงนะครับเพื่อทำให้เกมดู smooth ขึ้นเราก็ต้องหากาชามาเพิ่ม ผมรู้สึกว่าผมสุ่มครบโลแน่นอนงานนี้ ก่อนอื่นก่อนไปเล่นอะไรผมขอ ดูก่อนว่าเขาแจกอะไรบ้าง มาแจกเลยๆอยู่พี่ <laughs> แล้วก็ ไปที่แมป ครับผมเขาเรียกว่ามาเอาของครับ มาในรถไฟเลย มาดูซิว่าจะได้เขาบ้างเปล่า เกลือมาเนิกแล้ว แล้วบุกเบิกครับผมเอาอีก100โอเค ดูกันนะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ ร้านค้าเราได้อีกยังไม่ได้ค่ะ20โล เป็นไรครับสุ่มต่อ อีก10โล โอ้โหเขาเรียกว่าเกลือจ้าด80โลใช่ไหมน่ะ พี่แกน่าจะตันพอดีแล้วนะ <laughs> เฮ้ยจริงจังวะเนี่ยเกมเฮียอะไรเนี่ยเอาซะครบเลย อื่นเดี๋ยวนะ ตัวที่ผมได้มาใหม่ก็คือเจพาดซึ่ง ได้ตัวแท้งมาใหม่ แต่ก่อนได้ตัวแท้งผมทำอันนี้กัน อยู่ไหนวะหาไม่เจอ นี่ พี่แกได้มาเยอะเลยนะ1 2 3 4โห เขาเรียกว่าน่าจะลูบได้มันๆเลยนะเนี่ย แต่ผมไม่นานด้วยดิตอนนี้หน้าผมซีเรียสมาก ซีเรียสลี โอ้โหขาดที่แค่ตัวละครเดียวก็ครบเลย นี่ขาดอยู่2อันนี้ขาดอยู่1จะครบเลย ปัญหาคาราคาซังหนึ่งอย่างครับผม ก็คือจะหาโลมาจากไหนอีกประมาณ3โล ตอนนี้ผมขาดอยู่อีก3โล ว้าว ซึ่งเป็นเรื่องที่อ้าว ขาดอยู่ประมาณใน2โลก็ได้อีกโลหนึ่ง ก็ขาดอีก100กว่า ได้อยู่ได้อยู่ เราก็ไปทำ quest ใหม่เลยแล้วกัน ก่อนทำ quest ใหม่เราได้อีก1โลแน่นอน ได้จะลองเล่น kafka อยู่ไหนวะ นี่ไง อ๋อชิด <laughs> กดผิด นี่ ลองเล่น kafka เราจะได้อีก1โล แล้วก็ถ้าเล่น story กับเนื้อเรื่องแล้วก็เล่นอันอื่นอีกก็จะได้อีก1โล รวมกันเป็น80โล บ้าไปแล้ว <laughs> นี่ไม่ครับกาบอยต้องเล่นตัวละครก่อนแล้วค่อยเลือก หลุดเป็นเจผาด คนดีใจไหมครับเนี่ย หรือเสียใจโคตรๆดี โอ้ย คอ กระดุกกระเดื่องคอไม่ดี รูปแมงมุมโคตรสวย โคตรเฟี้ยวฟ้าว อุ้ย เป็นการยิงเคาน์เตอร์ที่โคตรเจ๋งเป้งมาก ดู อันติเลย บูม เสียงกระซิบ โคตรตึง โอ้ยจะตาย โอ้หลายฮิตเหมือนกันนะน่ะ เรียบร้อยครับผม enjoy ครับผม โอเคได้มี1โล เราก็ไปทำ quest ใหม่แล้วกัน แล้วถ้าลง story ลงไอ้นั่นอีกก็จะได้อีก90
まだ早いし、どこかへ行こうか。
ขออีก160ผมก็เรื่อยๆละ โห เกลือเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่เคย ไม่ น่าจะเป็นครั้งแรกที่สุ่มแบบ ขนาดนี้มาก่อน 2โลติดเลย คือคำนวณไว้เผื่อโลหลุดนะเนี่ย โอเค quest ให้ทดลองใช้ก่อนได้เลย อันนี้ผมยังไม่ได้ปั้นนะ ตัวนี้ เอามารับตีน แล้วก็อันนี้ออกเดียวครับ เซตปานนี้เดี๋ยว อ๋อ ทักษะศัตรู ลองดูนะครับผมใช้ก็เดินต้องลองใช้คุณแม่ครับการก่อน อุ้ย แรงเหมือนกันนะน่ะ ยิงหลายฮิตจะด้วย รับตีนครับ รับตีน ไม่น่าเชื่อว่าตัวที่สองจะเป็นเจพาดนะเนี่ย <laughs> ตัวสองที่ได้นี่แตะเจพาด ผมร้องไห้เลยอ่ะ
ランス戦闘準備。
ในหัวก็คือเล็งครับ เล็ง kafka ไปก่อน หรือไม่ก็ฮิเมโกะ ออกเจพาดตัวดีครับ แต่ไม่ใช่ตัวอวย <laughs> โอเค ตบแล้วครับ เน้นตบ ไม่เน้นยื้อ สายโยนั่นละ บุ่ม ตาย
お客様を裏切れと。追加料金ですよ。炎の槍を断ち切れ。
เรียบร้อย โดนไปอีกฮิตหนึ่ง หลับสบายเลยทีนี้ ใส่เดี่ยวได้หมด ต้องมีหนึ่งตัวล่อตีน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวทำ damage แบบต่อเนื่อง ถ้าผมทำไอ้ตัวนี้ C6 ได้ จะยอดเยี่ยมมากเลย จะครับ จะทำให้แม็กกาตึงกว่าเดิม 10 ล้านเท่า โอเค หมดทีนี้เลยนะ ตูม เรียบร้อย easy เกิน ไม่โซซีเรียสเลย โคตรชิวอะจริง โห ตึงเกิน โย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  ตุ่ม เรียกตามมุมตามจุดไป ขอให้คุ้มกับสิ่งที่รอคอย
様を裏切ったと追加料金ですよ。
ผมนี่ข้ามตู้เบสเลยนะตู้ kafka โดยเฉพาะเลย ขออะไรที่มันดูแบบอลังอลังหน่อย ผมต้องเก็บอีกร้อยเท่าไหร่นะ เก็บมาเดิม120 โล160ผมต้องเก็บอีก160 โล ต้องเก็บยาวๆอีกแล้วสินะ เรียกว่าเก็บยาว โอ้ได้ตัวพอดีเลย สูงสุดชั้นที่8ใช่ไหม เกมนี้ ฮะระเบิดตายเลย คือต้องไปชั้นข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย โคตรไวไม่ได้คิดเทียเลยเลย โอ้มันคือการท้าทายนี่เอง เอารอบข้างเนี่ย เดี๋ยวค่อยเอาท้าทายตัวหลัก ตัวกลาง ดูสีน่าจะยากนิดนึง โอ้
お客様を裏切れと
ตูม
追加料金ですよ。
อะไรใครแชทอะไรมา สวย ดำดิ่งเลย อ่ะ ต่อเลยครับผม โอ้โห นี่ไม่ครับการตีไม่เข้าละ ตัวมันเริ่มถึก โอเคมันตีทะลุเลือด เดี๋ยวก่อนเลย
僕は友情を
โอ้โห มันทีเดียวหายเลย เสียชุบฟรีมาหนึ่งครั้ง ไปเลยอีเค
呼吸するその感覚覚えて。
โอ้โหโดดแรงกันนั่นน่ะ
立ちなさい。
チャンスだ。
全員死刑。痛くないわ。
ตัวมีปัญหาระเบิดนี่แหละ
落ち着いて。素晴らしいと。さようなら。
งานไส้แล้วไง โอเคได้อยู่
呼吸するその感覚覚えておいて。
チャンスだ。
นิ้วก่อน
助かった。ありがとう。
เรือต้านไว้ ต้านไว้ อึ้งก็ให้โดนคิติคอนไป
俺が守る。
立ちなさい。
เฮ้ยยันติยัดละตายก่อน สำเร็จแล้วครับผม เซเว่นหนึ่งแต่ได้ขึ้นมา ด้วยชัยชนะก็ถือว่าคุ้มค่า ผมไม่ได้ปั้นเลย <laughs> อุ้ย อุ้ยพอดีเลย แบบนี้ต้องเรียกว่าพอดีเลยใช่ไหม อยู่ในว่าร้านค้า ร้านค้าอันนี้ไม่รีนะฮะ โอเค60ไม่10โล ผมจะปิดตาแล้วผมจะลุ้นว่าผมจะได้หรือเปล่า ต่อฟังได้ ไปได้ไปได้ไปได้ ได้หรือเปล่าครับได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าครับทุนดูได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นนะเดี๋ยวมาลุ้นนะ3 2 1เปิดตา ไป1 3 4เฮ้ย ได้ตอนโล80ครับผมได้ คุณแม่ครับกล้าแล้ว เขาเรียกว่าโลแถมไหม อันนี้มันรู้ไหมได้โลแถมไหม แถมในโลไหม ไม่แถมครับผม <sighs> ได้อยู่ โอเคค่าความเสียหายก็คือรวมๆแล้วก็คือครบการันตีครับไม่มีขาดมีเกิน แต่ว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะผมว่า เพราะว่าผมถือว่าสุดโลทุกอันอะ <laughs> จริงๆผมชูนิ้วกลางมาแล้วตอนเนี้ย โอ้โมโหมาก ประเด็นคือไม่ออกสีดาวแถมมาเด้อ แย่สุดคือไม่สุ่มไม่ออกสีดาวให้ การ์ดที่เหมาะสมสวมนี้ไปก่อนนะผม นี่ มีโบ ผมได้ใช้ก่อนจะบ้าแล้วล่ะ เจพาด นี่ขาด2ชิ้นนี้เราทำ50ถึง50เพราะตัวหลักเราตอนนี้น่าจะ60ใช่ไหม ลิลิกที่ใช้ เสียดายว่าผมยังเก็บไม่ครบ ตรงนี้แหละคือปัจจัยสำคัญเลย ผมจะย่อยลิลิกที่ผมไม่ใช้เอามา สังเวยครับผม ก่อนอื่นผมต้องฟาร์มวัตถุดิบ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกันนะตัวผมก็ไอ้นี่เลย ได้ตัวฟรีมาหนึ่งซึ่งไม่ค่อยแฮเท่าไหร่ อันนี้แล้วก็ผสาน อันที่ผมไม่ได้ใช้2ชิ้นนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว2ชิ้นพอ อันนี้ต้องรีบครับรีบทำเวลา ธรรมดาน่าจะได้หรือมั้งธรรมดาอุ้ย นั่นไงเล่นตลกกับผมจนได้ ธาตุลมเก็บมาเยอะแต่ไม่อะมันยังไม่ได้อีโวธาตุลมตอนนี้ นี่ผมมีเยอะ เพราะว่าผม ส่งมอนไปฟาร์มทุกวัน แค่นี้ไม่ขนามือ ส่งตัวละครไปฟาร์มทุกวันทุกวันทุกวัน แน่นอนว่าเก็บยันเวล60แน่นอนครับผม so easy เหมือนจะต้องเดินขึ้นข้างบนนะ เขาเรียกว่าเก็บวัตถุดิบไม่ครบนะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บวัตถุดิบให้ครบๆก่อน <laughs> มาครับผม แล้วเราก็ต้องหา เราต้องใช้ทุกสิ่งที่มีครับผม ในการทั้ง อีโว แล้วก็ ทำให้ เจครับก้าเราตึงที่สุดในโลก อนุญาตยืมเพื่อน เพิ่มคอยเดียน เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนเจพาดนะ เอาเจพาดมาแทนตัวหลัก แล้วก็เอา นี่มา ก็คือน่าจะเป็นเซต เพอร์เฟกต์
めんどくさいやつ。
เดี๋ยวจะทำ3ตัว เซเลนิโน1ด้านความแข็งแกร่ง มากเลยตึงมาก โอเคครับผม ก่อนที่ไปทำประโยชน์เดี๋ยวผมค่อยมาทำรีวิวใหม่แล้วกัน จบการอัดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย